จ้องไปทางเห็ด
อ้าว เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่คำไปเก็บเห็ดบ้านเม็ก โชคหมานนี่แล้ว มื้อนี้ได้หลาย อิหยังซั่น
เห็ดข้าวตอกแตก
มีฮอดข้าวตอกแตก อันนี้เห็ดอิหยัง เห็ด
เห็ดหน้าแดงน่ะ
เห็ดหน้าขาว เห็ดแดง เห็ดหน้าหมากที่เอิ้นข้าวหมาก
แดง หน้าแหล่
อันนี้ก็เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็มี เห็ดอิหยังก็หนึ่งเจ้านี่
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
โอ้ บ่แม่น
อิหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่ โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่บ่ได้หลายดอก ได้แต่เห็ดเผาะหลาย หมานอยู่มื้อนี้ หมาน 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 ฝนก็ริน เพราะฝนมื้อนี้ หลายคักแท้มื้อนี้ แม่คำหมานสองมื้อสามมื้อแล้ว ได้ซุมื้อ เออ ส่ำนี้เด้อ